หลังจากที่นะครับ BYD นะครับได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ในกลุ่ม Ocean Series นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศไทย สอง รุ่นนะไม่ว่าจะเป็นเจ้า Atto ทรีนะครับหรือว่าเจ้า BYD Dolphin นะล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นสุดท้ายนะครับและเป็นรุ่นท็อปนะของ Ocean Series นะครับนั่นก็คือเจ้า BYD Seal คันทางด้านซ้ายมือของผมนี่เองนะครับจะเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับโดยยืนยันแล้วว่าจะมาพร้อมทางเลือกนะครับทั้งหมดเนี่ยสามรุ่นย่อยนะก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของออปชันเรื่องของ performance นะครับซึ่งตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนสามารถไปเลือกกันได้ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นของเรานะ วันนี้นะครับเราจะได้ลองรถทั้ง สาม รุ่นเลยสลับกันไปนะครับขับกันแบบสั้นๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะจับแค่รุ่นเดียวมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันว่า performance ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้ามาดูกันที่ภาพของตัวรถเนี่ยนะครับนี่เป็นซีดานที่เป็นซีดานระดับหรูแบบ สี่ ประตูตัวแรกเลยนะครับของ BYD นะในประเทศไทยนะตัวล่างสุดไปจนถึงตัวท็อปเนี่ยมีความแรงที่แตกต่างกันมีออปชันที่แตกต่างกันนะครับและก็ราคาเนี่ยก็คงแตกต่างกันพอสมควรเลยว่าแต่ว่าราคาเรายังไม่รู้วันนี้เราก็จะพามาดูรอบคันก่อน ตัวรถเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้มีความลู่ลมสูงสุดนะครับเท่าที่จะทำได้ พวกเขาเนี่ยทำการเปลี่ยนชุดโคมไฟหน้านะครับให้มีความเพรียวบางนะแล้วก็ลาดเป็นส่วนหนึ่งกับตัวรถเนี่ยให้มันมากกว่าเดิม มีการปรับตัวมือจับประตูเนี่ยให้เป็นมือจับประตูแบบที่แนบไปกับตัวรถ มันก็จะทำให้มันมีความลู่ลมเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยถ้าคุณดูดีๆ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีตำแหน่งของการรับช่วงลมเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การไล่ลมขึ้นไปเนี่ยจากตำแหน่งของฝากระโปรงเนี่ยไปสู่กระจกบังลมด้านหน้า แล้วก็ไปไล่กดที่ด้านท้ายของตัวถังที่มีการทำด้านท้ายของตัวถังให้มันมีลักษณะเหมือนสปอยเลอร์เล็กๆเนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมสมรรถนะในภาพรวมของตัวรถนะครับซึ่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย ผมพาไปดูเรื่อยๆนะอ่าด้านข้างเนี่ยถ้าคุณมาดูด้านข้าง คุณจะเห็นว่าการออกแบบดีไซน์เนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างไม่สูงนะครับคือแม้กระทั่งจุดสูงสุดของตัวรถเองเนี่ยก็ไม่สูงตำแหน่งต่างๆที่เป็นสีตัดของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำมันเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกรอบกระจกก็ดีในส่วนของพวกด้ามหรือส่วนของแบตด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำมันทั้งหมดล้อลอยเนี่ยถ้าคุณซื้อตัวท็อปนะครับที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อกับตัวกลางนะคุณจะได้ล้อลอยขนาด สิบเก้า นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อตัวเริ่มต้นเนี่ยล้อลอยจะเล็กกว่านี้นะตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคากระจกนะครับจะเป็น panoramic roof เลยเปิดไม่ได้แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่มีพื้นที่ หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรเรียกว่า โอ อาร์ มองเห็นทุกตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับด้านท้ายของรถเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าพอเราไล่ลมลงมาทั้งคันเนี่ยตรงด้านท้ายมันจะเป็นลักษณะเหมือนสปอยเลอร์เล็กๆที่มันถูกฝังอยู่ในฝากระโปรงหลังก็จะทำให้มันเนี่ยมีสัดส่วนดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกตาตัวชุดโคมไฟท้ายแบบแนวยาวเนี่ยแล้วเป็นโคมใส แล้วค่อยไปเล่นลวดลายกราฟิกด้านในอันเนี้ยดูเป็นรถที่หรูเลย แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์เรื่องของ BYD อยู่ก็คือทำไอ้แถบคาดตลอดทั้งคันรถเหมือนเดิม ด้านล่างเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างสปอร์ตเลยมีในส่วนของ diffuser ล่างสีดำมัน ซึ่งออกแบบมาสวยมาก แล้วก็ตัวชุดไฟเนี่ยก็มีการซ่อนเอาไว้อย่างสวยงามนะ จะเห็นเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดเนี่ยในตำแหน่งที่เรียกว่าครบครันเลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเตะเปิดไหมขอลองก่อน อืมไม่มีนะ แต่ว่าอาจจะมีแต่เดี๋ยวขอลองดูอีกทีนึง เอาเป็นว่าเปิดให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ยถูกซ่อนไว้ที่ตำแหน่งของอ่าด้านบนกันชนเลยนะ เหนือป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าสวยงาม ด้านในเนี่ยช่องของการเข้าไปเก็บของเนี่ยค่อนข้างแคบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณใช้งานอาจจะต้องระมัดระวังในการยกของเอาเข้าออกนิดนึงนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยตามแนวยาวเนี่ยได้ค่อนข้างลึกเลยนะ แล้วก็มีช่องเก็บของสัมภาระขนาดใหญ่อีกนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะถ้าเทียบปริมาตรของการเก็บของเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย ลิตรนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีช่องเก็บของขนาดเล็กด้านหน้าเนี่ยอีก ห้าสิบ ลิตรเนี่ยที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงอีกด้วยนะครับ การเปิดปิดก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าสวยงาม หลายคนถามว่าชาร์จไฟตรงไหน ชาร์จไฟฝั่งขวานะครับ ชาร์จไฟฝั่งขวาก็จะเป็นชาร์จไฟแบบ ดี ซี นะครับ รองรับการชาร์จสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ซึ่งในไทยก็คงหาที่ชาร์จที่เร็วขนาดนี้ยากหน่อยนะครับ จริงๆเอาเป็นว่าเป็นรถที่มีดีไซน์การออกแบบที่ค่อนข้างดี แล้วก็มี detail ในการออกแบบเนี่ยที่ค่อนข้างเนี้ยบเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงตามมาเลยครับอ่าอย่างที่บอกนะครับ พอตัวรถค่อนข้างลาดนะ แล้วก็ลู่มาเป็นแบบกึ่งกึ่งคูเป้เนี่ยตำแหน่งการนั่งเนี่ยเวลาเราเข้ามาในรถเนี่ยก็ต้องย่อตัวนิดนึงนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันกว้างอ่ะกว้างถือว่ากว้างสบายเลยนะครับ แต่นี่เห็นไหมครับตำแหน่งสอดขาสอดไม่ได้นะ ติดนะครับไม่ไม่ไม่สอดขาเข้าไปใต้เบาะไม่ได้ แต่ว่าพื้นที่วางขาวางเข่าเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ มี headroom legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆ headroom เนี่ยแล้วแต่ความสูงนะ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เขาเจาะไอช่องของ panoramic roof ไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือพื้นที่นั่งได้ถ้าสูงสักประมาณแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ยังนั่งสบายอยู่นะเจ้ารถคันนี้นะครับ ที่ชอบเลยเนี่ยเบาะเหมือนเป็นโซฟาเลยอะ่ะค่อนข้างใหญ่ตำแหน่งของหมอนรองศีรษะออกมาค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างดีด้วย เอาจริงไม่ติดเลยนะ นั่งข้างหลังเนี่ยให้นั่งทางไกลผมว่าน่าจะนั่งได้นะในส่วนของที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วก็มีมาให้ เบาะหลังเนี่ยพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ มีช่องแอร์หลังมาให้ แล้วก็มีส่วนของที่ชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี ซี กับ ยู เอส บี เอ เนี่ยด้านล่างเนี่ยติดตั้งมาอย่างสวยงามสามารถปิดได้นะ อันนี้เนี่ยถือว่าครบครันลงตัวอยู่นะ มีช่องเก็บของที่เป็นแบบแบ่งโซนอ่ะ ผมว่ามันมันโอเคนะ มันแบบ วางให้วางของแบบวางของได้หลายแบบหลายรูปแบบ อันนี้ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ตัว Panoramic Roof ที่บอกว่าใหญ่ๆเนี่ยมันมีการทำเป็นสีแบบการกรองแสงกันแสงได้ มีการกันแสงส่องผ่านได้ค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของการกันความร้อนส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยถือว่าแบบ ลงตัวอยู่นะ โอเคอยู่ผมผมว่ามันโอเคอยู่สำหรับผมนะอ่ะข้างหลังเนี่ยให้ดูความ โอ อาร์ เฮ้ยมันนั่งสบายจริงเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาเลย ตัวเบาะเนี่ยรองรับน้ำหนักทุกตำแหน่งค่อนข้างดี แล้วก็มีการลักษณะของการรองรับเข่าการรองรับอะไรเนี่ยที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะด้านหลังดีละไปดูด้านหน้าต่อแต่ดูเบาะข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเหมือนโซฟาน่าจะนั่งสบายอยู่นะตามไหม เหมือนกันนะครับ จะเข้ามาในรถต้องมุดเข้ามานิดนึงนะครับด้วยตัวของรถที่มีลักษณะค่อนข้างยาวเนี่ยมันทำให้ตำแหน่งการนั่งเนี่ยสามารถปรับได้อย่างหลากหลายนะเนี่ยผมว่าจริงๆตำแหน่งการนั่งเนี่ยถือว่าโอเคละของผมถ้าผมเข้ามานั่งผมก็จะปรับแค่พวงมาลัย ซึ่งปรับเข้าออกขึ้นลงได้แต่เสียดายนิดนึงที่ยังเป็นปรับแบบด้วยมืออยู่ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า หน้าจอตรงกลางเนี่ยก็ยังเป็น <coughs> หน้าจอแบบหมุนได้เหมือนเดิม จะเป็นหน้าจอ สิบห้า นิ้วละนะครับ สิบห้าจุดหก ถ้าผมจำตัวเลขไปๆไม่ผิดนะ ในขณะที่หน้าจอด้านหน้าเนี่ยซึ่งจริงๆก็คือหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ ดูเล็กไปเลยอ่ะ ดูเล็กไปเลยพอเทียบกับตัวใหญ่นะครับ อันเนี้ยชอบตรงที่ว่าคุณไม่ต้องแย่งกันละ มีในส่วนของ wireless charger มาให้ สอง ช่องนะครับ ไม่ต้องตีกันละ ว่าก็เกิดแบบ เอ้ยฉันมา สองคนใช้ใช้ wireless charger ยังไงนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์เนี่ยเป็น shifter เล็กๆนะครับ แล้วถ้าคนชอบโหมดการควบคุมเนี่ยน่าจะแบ่งครึ่งกันระหว่างหน้าจอกับไอ้พวกโหมดการขับขี่ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะอยู่บนนี้นะครับ มี Auto Brake Hold มาให้ มีในส่วนของระบบช่วงปรับแอร์แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยให้มาตรงนี้หมดเลยนะ มีช่องเก็บของด้านล่างให้ด้วย อาศัยจังหวะของการที่ไม่ต้องมีคันเกียร์ก็เลยให้ช่องเก็บของใหญ่ๆมาได้นะครับ ในขณะที่ตรงด้านบนของฝาตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวอ่าน เอ็น เอฟ ซี ได้นะครับ จริงๆเรียกว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับพวงมาลัยเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีการแบ่งโซนของการจับพวงมาลัยที่ค่อนข้างดีนะ มีในส่วนของอ่า multifunction ต่างๆ ที่ใช้งานได้บนพวงมาลัยจริงๆ แล้วก็รู้สึกง่ายอย่างนึงคือแอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ แม้ตัวช่องแอร์เนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เอาจริงเนี่ยผมว่าเป็นภายในที่มันน่าสนใจเลยนะถ้ามองในมุมของผมนะ ตัวเครื่องเสียงที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น Dynaudio นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงตัวท็อปของ BYD เขาแหละนะครับ อาจจะไปปรับจูนเพิ่มได้นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็มีลักษณะของการเลือกใช้วัสดุภายในเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะครับ ตัดกับโลหะขัดสีเงินเลย เรียกว่าเน้นความหรูหราพรีเมียม แล้วที่สำคัญที่ผมบอกในเบาะเนี่ยนั่งสบายมากนะครับ แบบมันโอบรับอ่ะ จริงๆ ถ้าโอบช่วงบ่าเข้ามาอีกนิดนึงอาจจะ perfect เลย แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่านั่งสบายละนะครับ แล้วก็เบาะด้านหน้าเนี่ยมี ISOFIX มาให้ด้วย หมายถึงว่าสามารถติดตั้งในส่วนของเบาะที่นั่งสำหรับเด็กในที่ด้านหน้าได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าแบบครบลงตัวแล้วก็โอเคละนะครับ ดีพร้อมสำหรับการใช้งาน อ่ะโอเค ถ้ามองกันที่รูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายในแบบไวๆนะ ก็ถือว่าสอบผ่านแหละชอบเลยล่ะนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรถเป็น BYD ที่ชอบที่สุดละในทุกคันที่เปิดตัวมา อันนี้เนี่ยก็มาต้องมาดูกันว่าถ้าต่อจากนี้ไปเนี่ย เราจะคิดว่ามันจะแบบดีพร้อมสวยงามขนาดไหนไง เดี๋ยวเราไปดูคันต่อๆไปที่เราจะไปกันครับ คันแรกที่เราได้ขับวันนี้นะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น Dynamic นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ body ทั้งหมดเนี่ยนะครับรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเหมือนกันหมดเลยกับรุ่นท็อปเพียงแต่ว่าล้อลอยเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางของกิตินะก็จะเป็นยางที่เป็นบิวสำหรับ BYD ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าก็ให้ performance ที่ไม่ได้แย่นะครับภาพรวมๆของรถเนี่ยต้องบอกว่าขนาดของตัวรถเนี่ยนะครับที่มีความยาวเนี่ยถึง สี่พันแปดร้อยมิลลิเมตรนะครับและมีระยะฐานล้อเนี่ย สองพันเก้าร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยนะครับดี segment ดีๆนี่เองแล้วก็ขอบอกว่าผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสไปลองนั่งข้างหลังดูเมื่อกี้จุดที่อาจจะต้องพิจารณาก็คือพอเราไปนั่งเบาะหลังเนี่ยนะครับหมอนรองศีรษะที่เมื่อกี้เราไปลองนั่งภายในกันตอนแรกแล้วเราคิดว่ามันน่าจะสบายเนี่ยพอมานั่งจริงๆอ่ะมันดันหัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วมันทำให้ช่วงคอกับช่วงบ่าตอนบนเนี่ยลอยมาจากเบาะนั่งไกลๆเนี่ยมีเวียนหัวเล็กๆเหมือนกันนะในขณะที่เบาะที่ผมบอกว่าสอดเท้าเข้าไปไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดคนที่นั่งข้างหน้าตัวเล็กแล้วยอมยกเบาะสูงขึ้นมาให้เนี่ยนะครับมันก็มีลักษณะการสอดเท้าเข้ามาใต้เบาะได้แหละเพียงแต่ว่าคนที่นั่งข้างหน้าจะลอยโดดเลยแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะมาบังในส่วนของหลังคากระจกไปนะอันนี้ต้องปรับเรื่องของการใช้งานให้เหมาะสมนะครับในเรื่องของสมรรถนะโดยแรงม้าเนี่ยนะครับให้มาที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะแบบ พี เอส และให้แรงบิดสูงสุดเนี่ยสามร้อยสิบ นิวตันเมตรโดยสเปคของเจ้า Dynamic เนี่ยจะวิ่งศูนย์ถึงร้อยนะครับได้ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาทีจะมาพร้อมแบตเตอรี่ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์นะครับโดยมีระยะวิ่งสูงสุดเนี่ยได้ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรแบบ เอ็น อี ดี ซี นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่จริงๆเนี่ยเรียกว่ากดมาเป็นมาแล้วก็จังหวะการเร่งแซงเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดี top speed ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับเราวิ่งขึ้นไปถึงความเร็วสูงประมาณแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะจุดที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Seal นะซึ่งเป็นจุดที่หลายๆคนคิดกันอยู่แล้วคือเรื่องของการเก็บเสียงการไล่ลมนะครับที่ความเร็วกลางค่อนข้างสูงอย่างแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการเก็บลมทำได้ดีมากไม่มีเสียงของลมเลยนะครับแต่ก็จะมีเสียงของยางเนี่ยที่เข้ามาในห้องโดยสารพอสมควรเลย ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าขอบอกนะว่านะถึงตอนนี้เรายังไม่ได้ลองขับตัวท็อปขึ้นไปนะทั้งตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Performance All Wheel Drive นะครับเดี๋ยวไปขับกันแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าควรจะไปต่อในรุ่นต่อไปหรือว่าจบแค่ตัวนี้ก็พอเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ และคันนี้นะครับก็คือสีพิเศษนะถ้าคุณเห็นสีนี้นะคุณรู้ทันทีนะว่ามันคือรุ่นท็อปนะครับซึ่งมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive นั่นเองนะครับตัวสเปคเนี่ยจะแรงที่สุดในคลาสจะแรงที่สุดในรุ่นนะครับมอเตอร์คู่นะซึ่งจะให้กำลังสูงสุดเนี่ยให้มาถึงห้าร้อยสามสิบแรงม้านะพร้อมด้วยแรงบิดสูงสุดเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับมีความภาคภูมิใจมากรถของเขาเนี่ยมีสมรรถนะที่สูงส่งถ้าคุณมาดูด้านท้ายของตัวรถเห็นนี่ไหมเอ่ย สามจุดแปด เอส นะครับซึ่งก็หมายถึงว่าเจ้า Seal คันนี้ซึ่งเป็นรุ่นท็อปเนี่ยสามารถทำความเร็วนะครับจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ภายใน สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับแต่ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นของพวกเขาเนี่ยครับทำให้ระยะทางวิ่งของเขาเนี่ยนะครับถูกลดลงมาจากรุ่นกลางอย่างรุ่นพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถ้าเทียบตัวแบตเท่ากันของรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะวิ่งถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันนี้เป็น เอ็น อี ดี ซี เหมือนกันนะ ก็จะลดทอนกันลงมาถ้าหากเราไปใช้งานจริงๆ เพราะนั้นรถคันนี้จริงๆเนี่ยก็จะวิ่งผมเดาว่าน่าจะอยู่ได้สักประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และขณะที่ช่วงล่างเนี่ยแม้จะเป็นช่วงล่างที่คล้ายๆกัน แต่ว่าในรุ่นท็อปเนี่ยจะมาพร้อมระบบที่สามารถปรับโช้คตามความเร็วของรถเนี่ยได้โดยอัตโนมัติอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีมากขึ้น แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือพอที่ความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็จะมีอาการที่แข็งกระด้างมากขึ้นนิดนึง เนื่องจากตัวโช้คเนี่ยถูกปรับให้ตัวเองเนี่ยไปเป็นสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราแล้วว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบแบบไหน อันนี้เนี่ยก็เป็นออปชันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการใช้งานปกติที่ความเร็วต่ำจนถึงความเร็วปานกลางเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะ อันนี้เนี่ยลองมาแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับสำหรับเจ้า Seal ตัวท็อปเนี่ยนะครับก็คือราคาของเขาเนี่ยน่าจะกระโดดไปจากรุ่นล่างกับรุ่นกลางเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะ ไม่ว่าจะด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้นไปด้วยของระบบช่วงล่างขับเคลื่อนสี่ล้อและระบบต่างๆที่ใส่เข้ามานะครับ ต้องมาดูกันว่าพอถึงจุดนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะซื้อมันคันไหนนะครับ เดี๋ยวจบจากคันนี้เนี่ยนะครับก่อนปิดท้ายคลิปเนี่ยเราจะกลับไปที่รุ่นพรีเมียมนะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวขายหลักจริงๆนะครับด้วยสมรรถนะที่ดีกว่ารุ่น Dynamic แล้วก็ระยะทางวิ่งที่ไกลสุดถึงหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับแต่มันจะดีขนาดนั้นจริงหรือเปล่าและเราจะฝากความหวังว่ามันจะเป็นตัวท็อปที่ขายได้ดีที่สุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปลองแล้วมาเล่าสู่กันฟังตอนจบครับผมอ่าและนี่นะครับตอนนี้ก็เป็นคิวของรุ่นที่เราคิดว่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับเจ้ารุ่นพรีเมียมนั่นเองนะครับถามไว้ถามว่าตรงนี้ถึงควรจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดจริงๆมันเป็นส่วนผสมที่อยู่ตรงกลางระหว่างตัวล่างกับตัวท็อปคือสมรรถนะเนี่ยดีกว่าตัวล่างนะครับโดยตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกันเนี่ยความแรงบิดสูงสุดเนี่ยสามร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ห้าจุดเก้า วินาทีเฮ้ยไม่เร็วเลยนะกับรถที่ body ขนาดนี้แล้วแบบลากตัวเองได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือเขาเนี่ยเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับแปดสิบแปดกิโลวัตต์เนี่ยแบบเจ้ารุ่นพี่ตัวท็อปที่เป็น all wheel drive เลยนะทำให้นะครับได้ระยะทางวิ่งเนี่ยที่ไกลที่สุดเลยนะครับก็คือไกลถึงหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวล้อที่ให้มาติดรถมาเลยเนี่ยก็จะเป็นล้อร้อยสิบเก้านิ้วนะครับซึ่งก็จะได้ยาง Continental เนี่ยติดมาเลยเหมือนรุ่นท็อปเหมือนกันซึ่งยางเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการเก็บเสียงของช่วงล่างเนี่ยที่เนียบกว่าไอตัวยางกิติที่อยู่ในรุ่นล่าง feeling การขับขี่จริงๆของรถทั้งสามคันเนี่ยเอาจริงๆก็คือสามรุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้แตกต่างแต่แตกต่างกันที่เรื่องของความฉับไวความใจร้อนของเรามากกว่าในการขับขี่นะครับอย่างถ้าเกิดคุณซื้อตัวท็อปเนี่ยแน่นอนการตอบสนองของเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะต้องดีกว่าเนอะช่วงล่างเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับโดยเฉพาะวันที่เรามาขับเนี่ยเรามาขับบนวันที่ฝนตกพอดีเนี่ยพอเจอฝนเนี่ยนะครับเห็นแล้วว่า performance จะต่างกันค่อนข้างแบบพอสมควรเลยนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะว่าจริงๆถ้าคุณซื้อ ตัวล่างไปเนี่ยคุณก็เปลี่ยนยาง Giti ไปเป็นยาง Conti ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เพราะนั้นถ้ามาถามผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าตัวของพรีเมียมเนี่ยเป็นตัวที่ดูลงตัวที่สุดแล้วคิดว่าเป็นตัวที่คนน่าจะซื้อเยอะที่สุดในบรรดาสามรุ่นย่อยนะครับตัวล่างเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ที่แบบว่าดูเบาบางจางไปนิดนึงนะครับในขณะที่ถ้าคุณซื้อตัวท็อปเนี่ยแน่นอนปัญหาของคุณก็คือเรื่องของราคา แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกในการใช้งานก็แล้วกันนะครับ คงบอกไม่ได้ว่าแบบใครถูกและใครผิด แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยรอประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการกันอีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ละนะครับก็จะมีการประกาศราคาจำหน่ายของเจ้า BYD Seal นะมาดูกันว่าที่เราลุ้นๆกันอยู่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มารอดูกันได้เลย และนี่นะครับก็คือการทดสอบอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับของพวกเรานะครับ AutoFun Thailand กับ BYD Seal ทั้ง สาม รุ่นนะครับก็ต้องถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ แม้เราจะยังไม่รู้ราคาจำหน่ายของพวกเขานะครับ แต่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ พอมาเป็น D segment นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่เนี่ยและการทำตลาดด้วยราคานำหน้าของ BYD ที่ทำมาแล้วกับรถยนต์หลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับ เราก็เลยเชื่อกันว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะทำราคาได้น่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยถ้าให้ผมเดานะ ราคาน่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ไปจนถึง หนึ่งจุดแปด นะครับแถวแถวนี้นะครับคงไม่สามารถทะลุไปถึง สอง ล้านได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าคู่แข่งในกลุ่ม segment นี้ก็ค่อนข้างรุนแรงและอย่าลืมว่าถ้าเป้าหมายของเขาคือการไปชนกับตลาด เอส ยู วี นะครับหรือ พี พี วี เนี่ยให้คนที่สนใจรถกลุ่มครอบครัวพวกนี้หันมาใช้รถกลุ่มขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาลองดูกันเพราะอย่าลืมว่าในประเทศไทยเองเนี่ยตลาดรถยนต์กลุ่ม D segment เองเนี่ยก็หดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้ขยายละต้องมาดูว่าความพยายามในการบุกตลาดในครั้งนี้ของ BYD เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งคำตอบนะครับว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงในท้องตลาดเนี่ยผมเดาว่าหลักๆก็คงจะต้องไปดูเรื่องของการประกาศราคาจำหน่ายแหละถ้าทำราคาจำหน่ายมาได้ดีน่าสนใจนะอย่าลืมนะครับว่าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเองเนี่ยมีตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นซีดานเนี่ยน้อยมากและถ้าเป็นซีดานขนาดครอบครัวเนี่ยเรียกว่าไม่มีเลยนี่คือการเปิดตลาดใหม่อีก segment หนึ่งนะครับของ BYD ในประเทศไทยนะครับตัวรถเองเนี่ยอย่างที่เราลองทดสอบกันมาหนึ่งวันเนี่ยเราก็พบว่ามันน่าสนใจในเรื่องของดีไซน์การออกแบบภายนอกที่มีความสวยงามลู่ลมนะครับอย่างที่เราบอกด้วยดีไซน์ที่มันลู่ลมขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากๆคือการเก็บเสียงที่ความเร็วสูงทำได้ค่อนข้างดีนะครับภายในเนี่ยนะครับก็จะมีความหรูหราพรีเมียมโออาในแบบของ BYD นะครับด้วยหน้าจอหมุนได้ สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งทำให้หน้าจอ สิบ นิ้ว ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถหลายๆคันเนี่ยดูเล็กลงไปถนัดตานะครับออปชั่นต่างๆที่ให้มาภายในตัวรถเนี่ยถือว่ามีความครบครันระบบการช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะและก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงรุ่นท็อปถุงลมนิรภัยให้มารอบคันอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยผมคิดว่า BYD เองก็ยังคงพยายามจะชูความคุ้มค่าของการจ่ายเงินนะครับว่าจ่ายเงินมาเท่านี้ได้ออปชั่นที่คุ้มค่ามากมายมันก็อยู่ที่ว่าความต้องการในการใช้งานของคุณนี่จะเป็นยังไงแล้วก็มันจะไป match กับเรื่องของราคาเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง คงจะไม่ได้เห็นราคาของ สาม รุ่นห่างกันแบบ หนึ่งแสน หนึ่งแสน แบบที่ BYD ชอบทำละนะครับ ตัวท็อปเนี่ยราคาน่าจะฉีกพอสมควรเลย ก็มารอดูว่าพอประกาศราคาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้รถคันนี้ยังน่าใช้งานอยู่หรือเปล่า หรือเราคิดว่ามันจะเกินไปหรือเปล่า กลับไปซื้อแบบ Atto ทรีไหมหรือจะไปซื้อรถของคู่แข่งคนอื่นไหมก็ต้องมารอดูกันตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และ Application AutoFun Thailand นะครับรวมถึง TikTok Channel ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไม่ได้พูดถึงตรงไหนหรืออยากจะสอบถามเจาะไปในรายละเอียดตรงไหนนะครับก็บอกกันมาได้อย่าลืมไปอ่านคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับในเว็บไซต์ของเรานะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ